สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะครูนูมีโอกาสได้มาทำธุระนะคะ ก็เลยมาแบ่งปันความรู้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ รู้หรือเปล่าว่าโลกออนไลน์ทำให้ใครหลายๆคนนะคะ เปลี่ยนแปลงชีวิตไปในด้านดี เพราะว่าเราอ่ะอย่างครูนูเองนะคะ ขึ้นมาเสพโลกออนไลน์แล้วเรารู้เราเห็นนะบุคคลต้นแบบของเรามากมายนะคะ ที่ประสบความสำเร็จอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ มันเลยทำให้เราก็กลายเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะครูนูเชื่อค่ะว่ามีคนอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ที่ต้องการเดี๋ยวครูนูขอปรับกล้องนิดนึงนะคะครูนูเอาขาตรงกล้อง <laughs> ทุกคนเห็นครูนูชัดไหมคะครูนูไม่ค่อยจะ รู้สึกว่าแสงมันเยอะเหลือเกินนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักครูนูได้เลยนะคะทักอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ ทักเข้ามาแล้วช่วยคุณนูแชร์แบ่งปันออกไปเลยนะคะ วันนี้เห็นไหมคะบรรยากาศดีไหม คุณนูมาอยู่ข้างนอกนะคะ ออนไลน์อยู่ที่ไหนก็ได้นะคะครูนูก็เป็นคนหนึ่งที่ขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลสวัสดีค่ะ ครูพี่อองขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ขอบคุณรักและขอบคุณครูพี่ออง และก็ทุกคนที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะ วันนี้เนาะอย่างครูนูครูพี่อองและทุกคนนะคะ ที่เราตัดสินใจขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลนะคะ เพราะอะไรครูนูเชื่อว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันทั้งนั้นก็คือต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นเองนะคะ และการที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราจะทำยังไงอ่ะเพื่อที่ทำให้ตัวเองอ่ะเปลี่ยนแปลงไปในทางด้านดี ก็แค่เราขึ้นมาอยู่บนโซเชียลและมาทำอะไรแปลกใหม่ใช่ไหมคะ อย่างการที่ออกมาไลฟ์สด เราก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่มากๆสำหรับเราทุกคนนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง ถ้าเป็นยุคก่อนนี้ก็มีแค่ดาราเท่านั้นแหละค่ะที่สามารถที่จะมีช่องหรือว่าออกมาไลฟ์สดแบบนี้ได้เนาะ <laughs> แต่ยุคนี้เราคนธรรมดาเราก็ทำได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ คุณหนูเชื่อว่าวันหนึ่งทุกคนต้องการเปลี่ยนแปลงเอง ทุกคนก็จะตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆ เพราะเรารู้ว่าการทำอะไรแปลกใหม่นั้น มันทำให้เราสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ใช่ว่าทำอะไรเดิมๆเนาะ เดี๋ยวคุณหนูพาทุกคนเดินไปด้วยนะคะ คุณหนู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อนนะคะ คุณหนูเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงบนโลกโซเชียลมันจะทำให้ใครหลายๆคนประสบความสำเร็จนะคะ และครูหนูเป็นคนหนึ่งที่ขึ้นมาสร้างตัวตนนะคะ ทีแรกครูหนูก็สร้างตัวตนอย่างเดียวค่ะ แบบมีความรู้สึกว่าฉันอยากต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตอ่ะ ฉันก็ออกมาสร้างตัวตนแล้วฉันเชื่อว่าการสร้างตัวตนของฉันสามารถนำพาฉันไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน แต่รู้หรือเปล่าว่าการสร้างตัวตนอย่างเดียวนะคะ โยโยไม่โยขั้นเตา ไม่โยขั้นเตาเหรอ <laughs> การสร้างตัวตนอย่างเดียวก็ไม่ได้สามารถทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าวันนี้เราสร้างตัวตนแล้วแต่เรา เราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน เราจะทำอะไรต่อไปแบบนี้นะคะ บางคนก็รู้สึกว่า เออ ฉันมาสร้างตัวตน ฉันก็ต้องการขายคอร์สออนไลน์อย่างเดียวแบบนี้ เหมือนเมื่อก่อนนะคะ ใช่เนาะครูพี่อองเราทุกคนน่ะ ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราก็เลยขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลใช่ไหมคะ ฉะนั้นแล้วการที่เราหลายๆคนขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลแล้วอ่ะ แล้วมีความรู้สึกว่า ต้องการประสบความสำเร็จบนโลกโซโซเชียล <laughs> แต่ก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะคะ ไม่มีความชัดเจนในตัวเองว่าอยากประสบความสำเร็จในแบบไหน แบบเช่นไรอะไรแบบนี้เหมือนคุณนูค่ะ เมื่อก่อนคุณนูก็ขึ้นมาสร้างตัวตนแล้วนะคะ ก็เห็นไหมเห็นวิวไหมคะคุณพี่อองคุณพี่อองภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ถ้าภาพชัดเสียงชัดช่วยครูนูกดหนึ่งด้วยค่ะ ใครที่รับชมอยู่นะคะ ถ้าภาพชัดเสียงชัดนะคะ ช่วยครูนูกดหนึ่งด้วยค่ะ เดี๋ยวครูนูหาที่นั่งก่อนเนาะครูนูสร้างตัวตนอย่างเดียวนะคะ ทุกคนมาแบบสองปีเลยค่ะ เห็นไหมครูนูสุดยอดเลยไหมแบบเป็นนักลงมือทำนะคะทำทุกๆวันด้วยนะคะ แบบไม่ไม่หยุดด้วยค่ะทำด้วยหัวใจด้วยนะคะ แล้วก็แต่เราไม่ชัดเจนกับตัวเองไงว่าเราต้องการประสบความสำเร็จในด้านไหนนะคะครูนูบอกได้เลยจริงๆแล้วครูนูก็เป็นแม่ค้านะคะ เป็นแม่ค้าตามตลาดนะคะ ขอบคุณมากค่ะครูพี่ออง อ่าครูนูเป็นแม่ค้าตลาดนะคะครูพี่อองครูนูเป็นคนหนึ่งที่เป็นแม่ค้าแต่พอขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลมีความรู้สึกว่า อ่า ฉันไม่ต้องการอยากขายสินค้าครูพี่ออง <laughs> ครูนูคิดแบบนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าฉันไม่ไม่ใช่นักขายนะฉันฉันต้องการขายความรู้ความสามารถของฉันอย่างเดียว อยากขายความเชี่ยวชาญของฉันอย่างเดียวแบบนี้ครูนูก็เลยสร้างตัวตนอย่างเดียวแล้วก็ขายคอร์สออนไลน์อย่างเดียวนะคะ แต่พอวันหนึ่งครูนูรู้สึกว่าอ่ะในเมื่อฉันก็เปลี่ยนแปลงชีวิตมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะครูอีทขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งให้ครูนูเลยนะคะครูอีท ครูนูเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าพอวันหนึ่งมีความมีใครหลายๆคนนะคะถ้าครูนูมาว่าครูนูครูนูอ่ะสร้างตัวตนมาแล้วครูนูขายอะไรไหมคะ ครูนูก็บอกว่าครูนูอ่ะไม่ได้ขายสินค้าค่ะครูนูก็ขายความรู้ความเชี่ยวชาญของครูนูนี่แหละนะคะคุณรู้หรือเปล่าว่าการที่เราขายสินค้า ก็มันก็ดีอย่างที่บางครั้งมีคนรักเราเขาต้องการสนับสนุนเราแบบนี้เนาะแต่อย่างครูนูอ่ะบอกว่าบอกลูกศิษย์หรือว่าบอกแฟนเพจของครูนูว่าครูนูไม่ได้ขายสินค้านะคะครูนูขายแต่คอร์สออนไลน์บางครั้งคอร์สออนไลน์อ่ะสามารถไปเรียนรู้ที่ไหนก็ได้นะคะหรือว่าเรียนตามหน้าเพจแบบฟรีๆแบบนี้อย่างการสาขายใช่ค่ะพี่อองก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมพี่อองก็เป็นแม่ค้าใช่ไหมคะดีมากเลยค่ะพี่อองมีธุรกิจขายขนมใช่ไหมคะ เราเอาธุรกิจของเรามาต่อยอดบนออนไลน์โคตรสุดยอดเลยเนาะคุณพี่อองเนาะฉะนั้นแล้วเนาะวันนี้ถ้าสมมติเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกสักครั้งอะลองลองเปิดเปิด <laughs> ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะครูนูมีคนทักครูนูมาหลายคนว่าครูนูครูนูขายสินค้าอะไรหรือเปล่าครูนูบอกว่าครูนูไม่ได้ขายสินค้าอะไรละค่ะครูนูมีคอร์สออนไลน์นะคะคอร์สสร้างตัวตนค่ะอะไรแบบนี้นะคะคุณพี่อองเห็นไหมว่าตอนนี้การสร้างตัวตนเราเรียนฟรีแบบฟรีๆก็ได้เนาะเดี๋ยวมันแดดนะคะเราเรียนแบบฟรีๆที่ไหนก็ได้นะคะทุกคนและทีนี้ ใช่ไหมคะคุณพี่อองใช่ค่ะขายขนมเนาะและทีนี้ การขายการสร้างตัวตนหรือว่าการทำคลิปนะคะเราสามารถหาเรียนฟรีที่ไหนก็ได้แบบเนี้ยคุณนูเลยมีความรู้สึกว่า หรือว่าฉันลองเปิดโอกาสให้กับเองเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกสักครั้งดูไหมมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ดูบ้างไหมนะคะและคุณนูก็ไปเจอริชเชสโกรนะคะซึ่งเป็นแบรนด์ของครูรุ้งเนาะครูรุ้งนี่ไม่มีใครไม่รู้จักครูอองก็รู้จักใช่ไหมครูอองครูอีทนี่รู้จักครูรุ้งแน่นอนเลยค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้เราอ่ะมาเดินสายโลกโซเชียลแล้วนะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการสร้างโอกาสให้กับตัวเองเปิดโอกาสให้กับตัวเองอีกเส้นทางหนึ่งครูนูบอกได้เลยนะคะว่าการที่เรามีสินค้าเป็นตัวเป็นตนนะคะขายนะคะอย่างครูพี่อองมีขนมขายอยู่แล้วก็อาจจะต้องการขายสินค้าเพิ่มอีกแบบนี้ก็ดีนะคะครูนูว่าเพราะว่า ใช่ค่ะเพจฟรีเยอะแยะเนาะครูพี่อองว่าไหมอ่ะเมื่อก่อนแรกๆที่เรายังไม่ได้เข้ามามันอาจจะน้อยไงแต่ว่าตอนเนี้ย เราเห็นเต็มเลยหน้าเพจอ่ะหน้าเฟซอ่ะมีแต่คนมาสอนสร้างตัวตนปรับเปลี่ยน mindset แบบนั้นแบบนี้บางบางครั้งก็ยอมรับนะว่าบางสิ่งที่เราเอาออกมาพูดอ่ะบางสิ่งเราก็ยังมีความรู้สึกว่า บางอย่างฉันก็ยังทำไม่เต็มร้อยเลย <laughs> และทีนี้มันก็เลยทำให้เราเองก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองก็เลยยังลังเลสงสัยถึงแม้ว่าเราจะออกมาหน้ากล้องแบบมั่นใจในการบอกว่าฉันอ่ะ ต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะอย่างแต่บางสิ่งบางอย่างเราก็ยังไม่ได้ทำเต็มร้อยแต่เรารู้ว่าเรากำลังพัฒนาตัวเองนะกำลังทำนะกำลังปรับ mindset นะกำลังปรับเปลี่ยน mindset แบบนี้แล้วเราไม่ได้มีเครื่องมือที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงแต่พอทีนี้ ครูนูอ่ะได้ไปเจอแบรนด์ริเชสนะคะมันทำให้ครูนูรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วอ่ะการที่เราขายคอร์สด้วยขายขายตัวเองด้วยอ่ะและที่นี่มีสินค้าที่มั่นใจอ่ะเพราะสินค้านั้นเราได้กินได้ใช้คุณนูได้ชื่อชื่อ <laughs> เอาอีกละเห็นไหมพูดผิดก็ไม่เป็นไรเนาะครูพี่อองเนาะเวลาที่เราได้กินได้ใช้สินค้าเราก็รู้ว่าสินค้านั้นมันดีนะคะ อืมเสร็จครูรู้เหมือนกันใช่ไหมคะเห็นไหมครูครูพี่อองเนาะเรารักเราเรารักเราศรัทธาในครูรุ้งและเราเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้เป็นต้นแบบให้กับเราอะแล้วทำไมเราไม่ลองเข้าไปอยู่ในใกล้เขายังทำไมไม่เอาตัวไปใกล้เขาเลยนะคะเพราะครูนูได้เข้าไปอยู่ในแบรนด์ริเชสไปเป็นหุ้นส่วนนะคะครูพี่อองแล้วครูรุ้งก็สอนเราในในคอร์สเรียนแล้วก็ ครูนูตอนนี้ครูนูตัดสินใจเป็น dealer แบรนด์ริเชสนะคะแล้ว ได้เข้าไปสัมมนาสดนะคะจริงๆแล้วอะถ้าไม่มีโควิดเนี่ยครูนูจะได้เข้าไปสัมมนาที่กรุงเทพไปเจอตัวเป็นๆของครูรุ้งเลยนะคะและแต่ไม่เป็นไร ครูได้เข้าสัมมนาแบบเป็นซูมเนาะก็เหมือนกับว่าเราใกล้ชิดอ่ะแล้วเราเรารู้สึกว่าเราได้เข้ามาเราเปลี่ยนแปลงตัวเองรอบสองคือรอบแรกครูนูอ่ะขึ้นมาสร้างตัวตนอย่างเดียวค่ะแล้วก็ไม่ขายสินค้านะคะแต่พอวันนี้ครูนูตัดใจตัดสินใจนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งคือมาขายสินค้าด้วยแล้วก็มาสอนหน้าเพจด้วยแบบนี้ครูนูรู้สึกว่าเรามั่นใจมากกว่าและเราสามารถพูดได้เต็มปากว่าวันนี้เรามีคนมีพี่เลี้ยงให้เราตลอดระยะเวลาการเดินทางแบบนี้ค่ะเมื่อก่อนครูเป็นโค้ชเป็นครูนะคะเราตัดสินใจเข้าไปเรียนใช่พอเราตัดสินใจเข้าไปเรียนนะคะคุณนูก็คือพูดถึงประสบการณ์ของคุณนูเนาะเราตัดสินใจเข้าไปในเรียนในคอร์สออนไลน์พอเราเรียนจบเราก็ยังไม่รู้ว่าฉันจะต้องมาเปิดคอร์สอะไรฉันจะขายคอร์สอะไรต่อไปดีวะแต่พอเราได้เข้าไปอยู่ในแบรนด์ริชเชสนะคะ อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่อองไม่มีทุนไม่เป็นไรค่ะคุณพี่อองไม่มีทุนแต่เราไม่มีทุนเงินบางคนไม่มีทุนเงินแต่ไม่มีทุนใจพร้อมที่จะเรียนรู้ก็เหมือนคนทุกคนที่ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นี่แหละค่ะบางครั้ง บางสิ่งบางอย่างต้องมีทุนทุนเงินใช่ไหมแต่ว่าการเรียนคอร์สออนไลน์หรือว่าเรียนอะไรก็ตามเราต้องใช้ทุนเงินอยู่แล้วนะคะแล้วแต่ว่าเราจะลงทุนเท่าไหร่เหมือนครูนูลงทุนกับการเรียนคอร์สออนไลน์ใช่ไหมคะเราทุกคอร์สออนไลน์ที่เราทุนลงทุนไปเราก็ต้องเสียเงินในการเรียนพอทีนี้เราเสียเงินในการเรียนทุนคอร์สออนไลน์แล้วทีนี้พอเราเรียนจบอ่ะ เรามีความรู้สึกแล้วเราจะไปต่อยังไงเราเราจะขายคอร์สอะไรดีเนาะเราจะเปิดคอร์สอะไรดีแบบนี้นะคะแต่การที่เรามีลงทุนกับการขายสินค้าเราได้ทั้งคอร์สออนไลน์และได้ทั้งสินค้ามาขายแบบนี้ค่ะคุณพี่อองและทุกคนที่มาชมย้อนหลังด้วยนะคะนี่คือประสบการณ์ของครูนูเนาะและครูนูรู้สึกว่าพอเราเข้าไปเรียนในคอร์สของครูรุ้งนะคะแล้วก็เรามีสินค้าขายด้วยเราเราคือเราไม่ต้องคิดเลยว่าเราจะมาขายอะไรนะคะเราขายตั้งแต่วันแรกที่เราตัดสินใจแล้วค่ะเพราะว่ามีทั้งสินค้าให้กับเรามีครูสอนให้กับเราและมีพี่เลี้ยงตลอดระยะเวลาการเดินทางค่ะแต่ครูนูบอกได้เลยว่าเวลาที่เราไปเรียนคอร์สออนไลน์อ่ะเราเรียนจบก็คือจบนะคะ <laughs> ไม่มีใครมา มาบอกคุณมาสอนคุณตลอดระยะเวลาการเดินทางแน่นอนค่ะนี่แหละครูนูเลยมีความรู้สึกว่าพอครูนูเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะในการเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกครั้งโดยการแบบมาขายสินค้าออนไลน์ด้วยและไปเรียนคอร์สออนไลน์ด้วยแบบนี้มันทำให้ครูนูรู้สึกมั่นใจและพูดได้เต็มปากว่าสินค้าที่ฉันใช้มันดียังไงแบบนี้นะคะแต่การเรียนคอร์สออนไลน์บางสิ่งบางอย่างเราก็ยังไม่ได้ลงมือทำเลยก็ว่าได้ว่าไหมคะแบบมันมีความรู้สึกว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าเราจะมาเปิดคอร์สอะไรเราจะขายอะไรดีแบบนี้ค่ะเรายังต้องใช้ความคิดเลยแต่การที่เรามาขายสินค้าในแบรนด์ริชเชสนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณค่ะบางครั้งคุณยังไม่ได้ออกมาไลฟ์สดแต่คุณก็มีคลิปวิดีโอนะคะมี ทุกอย่างมีสื่อโฆษณาให้กับคุณทุกอย่างแบบนี้ค่ะ คุณรู้ว่ามันเป็นอะไรที่โคตรยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มีความรู้สึกฉันน่ะต้องการประสบความสำเร็จนะ แต่ฉันยังมีความขี้เกียจนะคะ <laughs> สำเร็จง่ายๆสไตล์คนขี้เกียจที่อาจารย์บัณฑิตพูดคุณรู้ว่าการขายสินค้าออนไลน์ก็เป็นสิ่งหนึ่งค่ะ และการขายสินค้าแบรนด์ออนไลน์แบรนด์ริชเชสเนี่ยตอบโจทย์ทุกคนบางครั้งเราไม่มีเวลาที่จะบางคนทำงานประจำไงช่วงที่คุณทำงานประจำอ่ะคุณไม่มีเวลาออกมาไลฟ์ไม่มีเวลาออกมาทำคลิปแบบแต่ครูรุ้งทำให้คุณหมดเลยค่ะ คุณสามารถเอาคลิป เอาภาพเอาสื่อโฆษณาของแบรนด์ริชเชสมาออกได้เลยนะคะพอคุณเลิกงานคุณค่อยมาไลฟ์แบบนี้ก็ได้นะคะ คุณรู้ว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายแต่ถ้าคุณไปเรียนคอร์สออนไลน์สร้างตัวตนอย่างเดียว คุณจบเรียนเรียนอยู่คุณก็ไม่ได้ลงมือทำในตอนนั้นหรอกครูนูเชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะคะเพราะเพราะอะไรเพราะครูนูเคยเป็น <laughs> แต่ครูนูเป็นคนที่แบบสุดยอดอย่างหนึ่งนะคะ ว่าคุณนูเป็นคนที่ลงมือทำตั้งแต่วันแรกคุณนูลงมือทำมาตลอดเลยค่ะ และไม่มีใครมาบอกเราตลอดระยะเวลาการเดินทางแต่เราบอกตัวเราเองเพราะเราเป็นนักลงมือทำครูนูก็เลยทำให้เห็นเป็นให้ดูใครที่พร้อมที่จะเดินเคียงข้างครูนูนะคะ หรือว่าต้องการสอบถามพูดคุยปรึกษาอะไรครูนูตอบได้หมดเพราะครูนูเป็นนักลงมือทำตั้งแต่วันแรกนะคะ สวัสดีอ่ะสวัสดี สวัสดีคุณกฤติยานะคะครูนูเห็นอยู่นะคะ แต่ว่าอ่าถ้าไม่ได้เมนก็ไม่เป็นไรนะคะ ชื่นชม ครูนูได้เลยนะคะ <laughs> พี่อองเปิดคอร์สขนมไข่ของอาอย่างพี่อองมีธุรกิจเนาะคุณพี่อองก็สามารถเปิดคอร์สทำขนมไข่หงได้นะคะ แต่อย่างครูนูเองอ่ะ หรือว่าใครอีกหลาย ๆ คนเขายังไม่มีธุรกิจ และเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากมาขายสินค้าออนไลน์ เพราะว่าเขาอ่ะไม่อยากที่จะรับผิดชอบเยอะ มันเป็นความกลัวของเราอย่างหนึ่งค่ะครูพี่อองที่ใครหลาย ๆ คนที่ยังไม่มีธุรกิจ หรือว่าอาจจะมีธุรกิจแต่ยังไม่รู้จะเอาธุรกิจตัวเองขึ้นมาอยู่บนออนไลน์ยังไง แต่ไม่กล้าที่จะมาขายออนไลน์แบบนี้นะคะ คุณต่อผมแท้เชียงรายขอบคุณค่ะ คุณกิติยาด้วยนะคะ เข้ามาแล้วสามารถทักทายพูดคุยกับคุณนูได้นะคะ คุณนูก็เป็นคนเหนือนะเจ้า ต่อผมเชียงรายนี่เป็นเป็นคนเหนือหรือว่ามามาเปิดร้านที่เชียงรายทักทายครูนูได้เลยนะคะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งเป็น dealer แบรนด์ริชเชสนะคะ ของแม่ครูรุ้งนะคะ ใครที่ ไม่รู้จักแม่ครูรุ้งครูนูว่าไม่มีหรอกเนาะ <laughs> ความมั่นคงของเรานะคะ เราสามารถเลือกให้กับตัวของเราเองได้ค่ะ ถ้าวันนี้คุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ รู้หรือเปล่าว่ายุคออนไลน์ยุคโซเชียลอ่ะมันทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ และถ้าเรามีความอย่างใครที่มีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองอีกช่องทางหนึ่งแบบเนี้ยคุณรู้ว่ามันเป็นอะไรที่ดีมาก ไม่ต้องไปเรียนคอร์สออนไลน์ที่ไม่รู้ว่าจบมาแล้วฉันจะไปเปิดคอร์สอะไร ฉันจะทำอะไรอย่าง ถ้าเรามีธุรกิจเราก็สามารถเปิดคอร์สนั้นได้ แต่ถ้าเรายังไม่แน่ใจเรายังไม่มั่นใจ ฉันจะขายอะไร ฉันจะเปิดคอร์สอะไร แล้วก็ บางคนยังแบบมีความรู้สึกว่าเรียนไปก็ยังงงๆกับชีวิตแบบนี้ครูนูว่าถ้าตัดสินใจขายสินค้ามันมันจะดีมันจะมันจะมั่นใจมากกว่า เพราะว่าสินค้านั้นนะคะ ถ้าอย่างเช่นแบรนด์ริชเชสนะคะ คุณแค่เปิด rate เก้าพัน บาท คุณก็ได้สินค้าเป็นมาร์คทองคำสองกล่องเซลล่าสามกล่องนะคะ แล้วก็มากินมาใช้นะคะ แล้วก็คุณสามารถขายได้ด้วยนะคะ ได้เลยค่ะพี่อองฝากไว้เลยค่ะ ฝากเพจไว้เลยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากเพจของตัวเองไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าจะมีใครมาชมย้อนหลังบ้างนะคะ และก็เขาอาจจะมีธุรกิจเดียวกันกับเรา เขาก็ต้องการอยากจะรู้วิธีการทำขนมไข่หงส์นะคะ หรือว่าต้องการซื้อสินค้าสั่งสินค้ากับพี่อองก็มีเยอะแยะฝากไว้เลยค่ะนั่นแหละมันเป็นอย่างหนึ่งอย่างครูพี่อองก็โชคดีที่ว่าเข้ามาเรียนในการสร้างตัวตนแล้วเอาตัวเองขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วเอาธุรกิจของตัวเองมาไว้บนออนไลน์ มาทำให้คนรู้จักร้านขนมไข่หงส์เยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้บน ประเทศนี้เนาะไม่มีอ่ะมันมีแบบบางคนก็ยังไม่ได้กล้าเอาตัวเองมาขึ้นมาไว้บนออนไลน์อย่างครูพี่อองเก่งและสุดยอดที่สุดเลยค่ะ ได้ทำธุรกิจของตัวเองและเอาธุรกิจของตัวเองมาวางไว้บนออนไลน์ครูนู ชื่นชมครูพี่อองและชื่นชมตัวเองและชื่นชมทุกคนค่ะที่เอาตัวเองเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ และถ้าวันนี้นะคะคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ คุณเอาสเตลล่ามาด้วยนะคะทุกคนใครที่สนใจสินค้าสินค้า <laughs> อ่าคุณหนูก็มาโฆษณาด้วยเนาะคุณพี่อองเนาะเราก็โฆษณาสินค้าของเราไปด้วยนะคะ ใครที่สนใจสินค้าของแบรนด์ริชเชสนะคะ ซึ่งก็มีนี่นะคะมาร์กหน้าทองคำนะคะอ่านี่นะคะ ใครสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะครูนูก็มีสินค้าหลายอย่าง สวัสดีค่ะ ครูพี่พรขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ วันนี้ครูนูมาพูดถึงการเปิดโอกาสให้ตัวเองอีกครั้งในการทำออนไลน์นะคะ เพราะว่าครูนูสร้างตัวตนมานานแล้ว แล้วก็ ตอนนั้นไม่เปิดโอกาสให้กับตัวเองในการขายสินค้า แต่วันนี้ได้เข้ามาอยู่ในเป็นหุ้นส่วนมาเป็น dealer ติดตัวโค้ชโอนะคะในแบรนด์ริชเชสโกรนะคะ เลยมีความรู้สึกฉันเปิดโอกาสให้กับตัวเองอีกครั้งในครั้งนี้ฉันรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเราอะ สวัสดีค่ะ พี่พรขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้กับครูนูครูนู มานั่งไลฟ์อยู่ที่กวานพะเยาค่ะพี่พรนี่กวานพะเยาเจ้า <laughs> นี่แหละครูก็จะจบแล้วก็กำลังจะโฆษณาสินค้าอยู่ค่ะพี่พร <laughs> ใครที่สนใจสินค้าตัวไหนนะคะ ที่เป็นมาร์คหน้าทองคำถ้าวันนี้นะคะ คุณลองเปลี่ยนเปิดโอกาสให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองและอยากจะเข้ามาร่วมธุรกิจกับครูนูนะคะ เปิดบิลแค่ เก้าพัน บาท คุณก็จะได้สินค้าไปกินไปใช้ แล้วก็ถ้าคุณต้องการใช้สินค้าตัวไหนอีกนะคะ คุณก็สามารถซื้อได้ในเรทที่คุณเปิดเลยค่ะ หรือว่าสนใจรายละเอียดอะไรก็ทักสอบถามครูนูเข้ามาได้เลยนะคะ คุณนูบอกได้เลยค่ะ ว่าถ้าใครที่ตัดสินใจเข้ามาในแบรนด์ริชเชสนะคะ คุณไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอน คุณมีแต่เติบโตนะคะ และคุณก็จะ คือแบบรู้สึกมหัศจรรย์ในระบบอัจฉริยะนี้อย่างมากเลยนะคะ วันนี้ถ้าเปิดบิล เก้าพัน ได้มากทองคำสองกล่องนะคะ แล้วก็สเตลล่าคุณนูไม่ได้เอามาด้วยนะคะ นี่แล้วก็สเตลล่าตอนนี้นะคะ เป็นอาหารเซลล์ที่ยิ่งดื่มยิ่งเด็กเลยนะคะ อ่าแดดไหมคะทุกคนอุ้ยแดดเนาะ ขอบคุณมากค่ะคุณพี่อองสินค้าเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็นี่เลย แป้งเพชรริชเชสนะคะ วันนี้ครูนูพาน้องๆมาเที่ยวกวานพะเยา <laughs> เยอะแยะเลยค่ะทุกคนเห็นไหมนี่ก็สเปรย์น้ำแร่นะคะนี่ ใช้สินค้าแบรนด์นี้นะคะ ยิ่งใช้นะคะ คุณยิ่งติดใจและรู้สึกว่าทำไมมีของดีแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยเหรอนะคะ <laughs> ฉะนั้นแล้วคุณนูเชื่อได้เลยนะคะ ว่าถ้าใครที่ตัดสินใจสำเร็จเหมือนครูนูเหมือนมาดามพรนะคะ ทุกคนจะได้รับประสบการณ์ชีวิตที่ยอดเยี่ยม ในเมื่อเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ เดี๋ยวครูนูพาทุกคน ไปทางนู้นเหมือนว่ามันจะแดดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดื่มสเตลล่ากันด้วยเนาะนี่ค่ะสเตลล่านะคะ ทุกคนยิ่งดื่มนะคะ ผิวพรรณคุณจะดีขึ้น ครูนูนะคะ เมื่อก่อนเป็นคนที่แบบ มีผิวหน้าที่หยาบกร้านมาก <laughs> ทาแป้งก็ไม่ติดนะคะ แล้วก็ริ้วรอยด้วยเดี๋ยวตอนเรากินนะคะแล้วก็ริ้วรอยลดเลือนลงนะคะ แล้วก็ยิ่งดื่มก็ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละค่ะทุกคนเพราะว่าถ้าเราดื่มแบบ ต้องการให้เห็นผลจะให้มันดื่มแค่กล่องเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจสำเร็จบนโลกออนไลน์ ต้องการการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามนะคะ นี่ แล้วก็เช็คเช็คเช็คเลยนะคะ ใครสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ เพราะว่าในในหน้าเพจคุณนูก็คุณนูก็ขายเนาะก็เห็นในหน้าเฟซเนาะในหน้าเพจก็ไม่ค่อยได้ขายในหน้าเพจนี่จะสร้างตัวตนนะคะฉะนั้นแล้วสนใจสินค้าตัวไหนก็ทักสอบถามคุณนูเข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าสนใจเรื่องการสร้างตัวตนอะไรแบบนี้ก็ทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ยุคนี้มันเป็นยุคของโลกออนไลน์นะคะ เราสามารถเลือกเส้นทางชีวิตของเราได้นะคะ เราเห็นต้นแบบเยอะแยะมากมายเลยเนาะในบนบนโลกออนไลน์อ่ะถ้าเรารู้สึกว่า คนอื่นเขาทำได้แต่เราทำไม่ได้ เราก็จะทำไม่ได้ ฉะนั้นแล้วในเมื่อคนอื่นทำได้ เราก็ทำได้เช่นกันค่ะง่ายๆ สบายๆนะคะ ยิ่งคุณเข้ามาอยู่ในแบรนด์ ริชเชสโกล แล้ว คุณจะรู้ถึงความเป็นไปได้ทุกอย่างของชีวิตคุณค่ะ ชีวิตของเรานะคะ เราเลือกให้กับตัวเองเถอะค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ดื่มสเตลล่าค่ะทุกคน เป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า ฉันไม่สวย ฉันไม่เก่ง ฉันไม่มั่นใจนะคะ แต่พอวันหนึ่งเราตัดสินใจเข้ามาอยู่ในแบรนด์ริชเชสเราเห็นทุกความเป็นไปได้เพราะว่าเราเห็นผู้นำของของเราอะเจ้าของแบรนด์อะ เขามีทุกอย่างที่เราเห็น ถ้าคุณเห็นอะไรในตัวเจ้าของแบรนด์ เห็นอะไรในตัวแม่ทีมของคุณนะคะ คุณก็มีสิ่งสิ่งนั้นอยู่ในตัวอย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นวันนี้ ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองอีกสักครั้งนะคะทำอะไรใหม่ๆที่เรามีความรู้สึกว่า เราเหมือนทำไม่ได้แต่พอเราได้เข้ามาเหมือนคุณนัวมีความรู้สึกว่าฉันขายสินค้าไม่เก่งแต่พอเข้ามาแล้วเราก็ขายดีขายปังนะคะหุ้นส่วนเข้ามารัวๆแบบนี้นะคะ <laughs> มันทำให้เราภาคภูมิใจกับตัวเองนะคะฉะนั้นวันนี้ใครตัดสินใจสำเร็จในด้านไหนของชีวิตของคุณนะคะคุณจงเลือกต้นแบบของคุณนะคะแต่ถ้าใครยังแบบเอ๊ะกำลังเลงๆริเชตโกรอยู่เลงๆครูรุ้งอยู่นะคะและติดตามครูนูอยู่รักครูนูนะคะอยากเข้ามาร่วมงานร่วมธุรกิจกับครูนูก็ทักสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะครูนูยินดีให้คำปรึกษาทุกคนนะคะและพร้อมที่จะจับมือกันสำเร็จไปเติบโตไปด้วยกันอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณครูพี่อองมากเลยนะคะที่อยู่กับครูนูจงจบไลฟ์ขอบคุณโค้ชพึ่งขอบคุณเจ้าโค้ชพึ่งวันนี้ครูนูมาอยู่ตะกวนพะเยานะเจ้าแอบนี่ บอกลากันด้วยสเตลล่านะคะ ยิ่งดื่มยิ่งดียิ่งสวยยิ่งรวย <laughs> สิ่งแรกที่คุณได้คือรวยการแบ่งปันรวยความจริงใจนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปในด้านดีนะคะ รักและขอบคุณพี่อองมากๆเลยนะคะรักและขอบคุณโค้ชพึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวคุณก็จะจบไลฟ์แล้วนะคะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะรักและขอบคุณทุกพลังใจค่ะบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะใครสนใจเข้ามาเป็นหุ้นส่วนสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ การขายลืมบอกว่าการขายสินค้า ยุคนี้เนาะไม่ต้องสต็อกสินค้าแล้วนะคะลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวทั้งชีวิตนะคะคุณลงทุนคุณก็ลงมือทำคุณลงทุนแล้วคุณต้องขายด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าลงทุนแล้วไม่ขายนะคะอ่าเรามีสินค้าให้กินให้ใช้เราเป็นผลลัพธ์ของสินค้านะคะเราก็เอาออกมาส่งต่อนะคะเราได้อะไรนะคะจากแบรนด์ริชเชสเราก็มาส่งต่อค่ะเพราะว่าการที่เราส่งต่อความรักความจริงใจออกไปทุกคนก็รับรู้ได้เนาะ ขอบคุณพี่อองมากๆเลยนะคะพี่น้องขายขนมไข่หงที่อร่อยที่สุดเลยเนาะใครที่สนใจขนมไข่หงก็ทักไปหาครูพี่อองได้เลยนะคะครูพี่อองมีคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะและใครสนใจมาเข้ามาเป็นหุ้นส่วนแบรนด์ริชเชสสนใจสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็ทักครูนูเข้ามาได้เลยค่ะแล้วมาเจอกับครูนูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะหรือไม่ก็ตอนเย็นนี้นะคะบ๊ายบายรักพี่อองรักทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย